พี่แดงยกตัวอย่างเป็นปัจจุบันนี้เลยก็คือหุ้นกู้ BANPU นะครับหุ้นกู้ BANPU เนี่ยเตรียมเสนอขายครั้งที่ 2 ของปี 68 นะครับจะมีอัตราเรตติ้งตรงนี้ก็จะมีสถาบันที่เขาคอยเช็คเรตติ้งต่างๆไปตรวจสอบว่าบริษัทเนี้ยมีความมั่นคงมากน้อยแค่ไหนโดยปกติแล้วถ้าหากให้ลงทุนในหุ้นกู้ที่ปลอดภัยเนี่ยพี่แดงก็แนะนำให้เป็น A ขึ้นไปนะครับอย่างBANPU ตรงนี้ก็จะได้ A บวกก็ถือว่าเป็นบริษัทที่มีความมั่นคงในระดับสูงเลยเขาออกมาทั้งหมดมี 5 ปี 7 ปี 10 ปี โดยถ้าเป็นอัตราดอกเบี้ยที่ 5 ปีจะอยู่ที่ 3.1 ถึง 3.3 ต่อปี ถ้าระยะเวลาที่นานขึ้นดอกเบี้ยก็สูงขึ้น ระยะ 10 ปีก็สูงขึ้น จะมีการชำระดอกเบี้ยทุกๆ 6 เดือนถ้าเราจะซื้อหุ้นกู้ลักษณะของคำชี้ชวนคือสิ่งที่เราจะต้องได้ข้อมูลก็มีประมาณนี้นะครับและเขาก็จะแจ้งว่าคาดว่าจะเสนอขายในวันที่ 22 ถึง 24 กันยายน โดยผู้ลงทุนทั่วไปจะซองซื้อขั้นต่ำได้ที่ 100,000 บาท แล้วก็จะซื้อแบบทวีคูณได้ครั้งละ 100,000 หมายความว่าถ้าเราซื้อครั้งแรก 100,000 เราจะซื้อเป็น 200,000 ก็ได้ 300,000 ก็ได้ แต่จะซื้อเป็น 150,000 บาทอย่างนี้ไม่ได้ ก็ซื้อทวีคูณครั้งละ 100,000 บาทนั่นเอง